สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาเจอกับคุณปู่ บี สาม นะครับ isuzu Buddy นะครับคุณปู่ Buddy บี สาม นั่นเองนะครับตอนนี้บิวไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้คุณปู่ บี สาม ก็ยังอยู่ลิฟต์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอัปเดตเบื้องต้นนะครับตอนนี้ ทำช่วงล่างไประดับหนึ่งแล้วนะครับนี่เปลี่ยนกระปุก power ให้เรียบร้อยนะครับ ไล่ ชุดสาย ปั๊ม power power อะไรต่างๆใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่นะฮะ ปั๊มใหม่นะนี่เห็นไหม สวยๆนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปปัญหาของคันนี้ก็คือว่าเหมือนกับไดชาร์จแต่มันใช้ได้นะผมบอกอย่างนี้นะครับไดชาร์จเขาเนี่ย อ๋อเดี๋ยวต้องเปลี่ยนละคอห่านนะครับมันผุเห็นไหม เห็นไหมครับทุกท่านมันผุเลยเนี่ย มันกิ่ว บ้านผมเรียกว่ามันกิ่วเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ อ่าไดชาร์จนะไดชาร์จเนี่ย ของเขามันเปลี่ยนมานะครับแต่ใช้ได้นะใช้ได้แต่ทีนี้มูเล่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเนี่ยใส่ตัวนี้ไปมูเล่เนี่ยในไดชาร์จอยู่ตรงนู้นมูเล่มันเบียดสายพานตัวนี้นะครับสายพานตัวนี้ฝั่งข้างล่าง ก็เลยต้องไป modify กันใหม่ไล่กึงกัน สามสี่ รอบนะครับกึงมูเล่ให้มันเข้าไปข้างในเพื่อให้มันหลบ ไม่ให้มันโดนเห็นไหม ท่านดูดูร่องนี้ เนี่ย เห็นไหมครับซูมดู ตอนนี้ห่างแล้วนะ ปกติไอ้ร่องเนี้ยกับมูเล่ของของสายพานตัวเนี้ย ระหว่างสายพานตัวนี้กับสายพานตัวเนี้ยเห็นไหมสองสี่สองตัวเนี่ย ไอ้สายไอ้มูเล่สายพานตัวเนี้ย มันมาเบียดสายพานตัวนี้ เห็นไหมครับ แล้วโอ้โห อลังการงานโมเลยทีนี้ <laughs> นะฮะแต่คันนี้ body สวยเห็นไหมฮะ ภายในสวยนะครับ บี สาม กิ๊บกิ๊บเพราะเขาทำมาแล้วนะครับเขาทำมาแล้วเขาเก็บงานมาแล้วก็สบายใจไปหน่อย นะครับก็ทำสีแค่ภายนอกนะคันนี้ บี สาม เครื่องยนต์ก็ ขาวๆนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ขาคอมแอร์คอมแอร์ก็ใส่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไล่ระบบนะ ก็เดี๋ยวไปร้านแอร์นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนขาคอมแอร์ใหม่ละนะครับ มีลูกลอกอะไรเขาไม่รู้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะตัวนี้กระโปรงกระป๋องโมท่อนนี้ใหม่ โมท่อนี้ใหม่เพื่อมาหลบตัวนี้เห็นไหมก็ห่างห่างเยอะเลย ทีนี้ก็ทำให้เซอร์วง service ง่ายนะครับกระป๋องน้ำมัน power อยู่นี่นะครับ นี่ เรียบร้อย ช่วงล่างใหม่ๆ เป็นยังไงกิบคลิปนะครับดุมล้อเปลี่ยนใหม่นะครับ ดุมล้อเปลี่ยนใหม่เพราะว่านะครับมีดุมล้อข้างหนึ่งนะครับ เอ่ มันไหนล่ะช่างเอาไว้ไหนวะ ผมต้องหาดุมล้อก่อน อ๋อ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  โอ้โอ้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเข็นของก่อนของเยอะมากเลยครับของคันนี้ เออ นี่ อึบ บ่า ให้ทุกท่านสังเกตนะครับพยายามดูเนาะ เขาเรียกอะไรล่ะ ดู ลูกปืนล้อด้วยนะครับอย่าให้มันขาดอย่าให้มันแตกแล้วฝืนใช้นะครับแตกฝืนใช้แล้วเป็นอย่างเงี้ยครับ พอแตกฝืนใช้แล้วบางท่านก็อัดเข้าไปอีกนะครับมันก็เลยทำให้บ่าตัวเนี้ย มันแตกบางเลยนะครับบางบางนี่มันใส่ซีลไม่ได้นะครับใส่ซีลไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว นะดีหน่อยว่ามีนะครับได้ของเชียงกงมานะครับ ข้างนี้ ข้างไหนปะ ไม่ใช่ข้างนี้นะครับข้างขวาข้างขวา นี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝั่งขวานี่ก็ใหม่กริบๆนะ ใส่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดึงคันจงชักดูแล้วก็เลยไล่คันชักอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ นะ เพราะคันนี้ตัวไหนดีก็เอาไว้นะครับตัวไหนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับคุณปู่ บี สอง บี สาม นะครับคุณปู่ บี สาม มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ อันนี้ใส่ละ นี่ เปลี่ยนกระบอกเบรกนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ผ้าเบรกนี่นะครับผ้าเบรกหมดเกลี้ยงเลย นะอึ๊บนี่ ผ้าเบรกเก่าเขา ไม่เห็นเลยนะครับ จะถึงเหล็กอยู่แล้วนะครับปกติแล้วมันจะหนาตึกเลยนะเนี่ยผ้าเบรกใหม่ นี่ครับ ผ้าเบรกจะหนาตึกเลยเห็นไหม ตัวนี้ บางเจ็บเลย <laughs> ดีจานเบรกไม่ไปนะครับ จานเบรกไม่ไป คันนี้ก็โอเคนะครับ ลูกปืนล้อ เปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยน เอ่อซีลนะครับคันนี้ด้านหลังเปลี่ยนซีลแล้วก็เดี๋ยวไล่ เปลี่ยนบูชนะครับเป็นลูกยางนะครับ เปลี่ยนบูชเปลี่ยนลูกยาง เอ่อแหนบนะครับยางหูแหนบเปลี่ยนโช้คอัพหลังนะ นี่ช่างเขาทำประกอบเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกระบอกเบรกใหม่นะเปลี่ยนกระบอกเบรกใหม่เรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวก็ไล่ไล่ระบบเบรกอีกทีหนึ่งนะครับ กระบอกเบรกเก่าเขา เละนะครับเละ เดี๋ยวผมเอาให้ดูอยู่ไหนวะ อ่าอยู่นี่นะครับ นี่ เละ สนิมขึ้นนะครับสนิมขึ้นหมดเลยเห็นไหม ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ กองเต็มเลยครับอะไหล่ของคันนี้ นะ หมดเลยนะครับ เละตุ้มเป๊ะนะครับนี่เบรกหน้าผ้าบงผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่หมด นะ ชุดลูกมงลูกหมากสลงสลักอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ส่วนหนึ่งแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วจะกลับมาหล่อแล้วจะมาแน่นนะครับแน่นปึงปังเลยนะแน่นปึงปังเลย อันนี้ได้เปลี่ยนปีกนกนะครับปีกนกรู้สึกว่าปีกนกบนอันนึงปีกนกล่างอันนึงเพราะว่าสลักเขาไม่ดีนะให้ให้มันให้ระวังนะครับไม่ใช่ว่า ให้สังเกตเนี่ยปีกนกพวกเนี้ย บางร้านนี่เนี่ยรูดเลยไม่ไม่ไม่มีเกลียวเลยเห็นไหมครับ บางที่เขาก็แต้มมานะครับแต้มมาต้องดูดูนะครับ เอ่อสังเกตง่ายๆถ้ามันมีขี้ดินเกาะเยอะๆที่มันเปียกเหมือนกับ เขาเรียกอะไรชุ่มชุ่มน้ำมันเครื่องน้ำมันชุ่มจาระบีอย่างเงี้ย ดีนะครับดี นะแต่ว่า ถ้ามันแห้งๆเลยแล้วก็ดูมันหลวมๆเนี่ยโอ้โหโดนไปแล้วครับ ตัวหนึ่งสองพันกว่าบาทนะครับเชียงกงนะไม่ได้ถูกนะครับแพงนะปีกนกบนปีกนกล่างเนี่ยพอๆกันเลยนะครับดีว่าอยู่นี่เหลืออยู่ชุด เชียงกงอุบลเหลืออยู่ชุดหนึ่งพอดีนะครับก็เลยได้ออกมาแต่คันต่อไปยังไม่รู้เลยเนี่ยคัน บี สาม เนี่ยผม บี สี่ ยังผมยังไม่รู้เลยนะครับอันนี้ บี สาม นะ บี สาม ตอนนี้ก็ คร่าวๆก็แล้วกันนะครับคร่าวๆก็แล้วกันคันนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ลูกค้าให้หารถให้นะครับหารถให้ก็คือว่า โทรมาหาผมนะครับโทรหาผมบอกคุณโต้งช่วยหารถ Buddy ให้หน่อยแล้วก็มาปั้นให้เลยนะครับก็โอเคทักลงทักไลน์กันลูกค้าเขาก็โอนตังมาก้อนแรก หนึ่งแสน บาทให้ผมหารถให้นะครับหารถให้เสร็จแล้วก็เมื่อหารถแล้วเนี่ยเขาก็โอนมาให้ผมอีกนะครับโอนมาให้ส่วนหนึ่งนะครับในการ โอนมาให้อีก สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น ให้บิวให้ซื้ออะไรช่วงล่างนะครับตัวไหนเพิ่มเติมเข้าไปก็ค่อยว่ากันแต่ก็เพิ่มเข้าไปเลยแล้วก็ค่าเงินไม่พอก็โทรมาหาเอ้ยเงินไม่พอก็โทรบอกได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะตอนนี้ก็โปรเจกต์ไปเรื่อยๆนะครับมันลื้อมันเจอเรื่อยๆอย่างอย่างอย่างรายการที่ผมทำเบื้องต้นให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่มีปีกนกอย่างเงี้ยยังไม่มีดุมล้ออย่างเงี้ยผมก็ต้องเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามัน พวกนี้มันมันมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับมันต้องรื้อ รื้อแล้วมึงถึงจะเห็นนะครับหรือตอนที่จะประกอบอะถึงจะเห็นชัดเจนนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็คร่าวๆนะครับท่านใด ไม่มีรถอยากได้รถ Buddy นะครับอยากได้รถ Buddy ก็ให้ผมอยากให้ผมหาให้แล้วก็เก็บงานให้เหมือนกันคุณปู่ บี สาม นี่ก็บอกมานะครับหรือมีรถอยู่แล้วอยากให้เก็บงานอยากให้บิวให้นะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่อยู่คลิปอยู่ด้านล่างนั่นเองเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตนะครับคุณปู่ บี สาม นะตอนนี้ ทำ นะครับผมเน้นก็คือว่าทำทุกคันนะที่เข้ามานะครับทำทุกคันที่เข้ามานะ นี่นะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งลูกค้าเอารถมานะครับคันนี้ก็เห็นหลายอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับเอ่อเพราะว่าอะไหล่บางตัวมันก็ต้องหาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแหละนะครับเหลือกรฝาท้ายแล้วก็เดี๋ยวไปใส่แหลกหลังคาก็จบละนะครับส่งงานได้เลยนะทำสีหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้สวยๆกริบๆนะครับเครื่องทำปงทำปั๊มแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับนะจบแล้วคันนี้นะครับ มาคันนี้นะครับก็ ท่านใดนะครับสนใจอยากให้ผมบิ้วให้หรืออยากให้หารถให้ก็โทรมาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าราคารถ Buddy ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่ว่าคัน แปดคันละ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนี่ก็ถือว่าแพงแล้วตอนนี้มีตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่ แปดหมื่น ขึ้นนะครับ แปดหมื่น ขึ้นถ้าค่าสตาร์ทตั้งแต่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยไม่มี power ไม่มีแอร์นะครับนะแต่ค่า แปดหมื่น ขึ้นบางคันมี power บางคันมีแอร์อย่างเงี้ยมันก็ยัง อันนี้ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับให้หารถที่มี power นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็หายากมากนะครับหายากมากแอร์ แอร์ต้องแอร์เย็นเลยนะผมบอกอย่างนี้นะครับต้องให้เย็นเลยนะเพราะว่าผมโดนแล้วนะครับ ดูดูจากประสบการณ์แล้วที่ผมได้มาสองคันสามคันเนี่ยที่ทำมาเนี่ย คือ แอร์ต้องเย็นนะครับขณะที่ซื้อรถต่อเนี่ยต้องเวลาไปดูรถแอร์ต้องเย็นเลยนะไม่งั้นต้องมาเดินระบบแอร์ใหม่หมดอีกสองสามหมื่นเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับต้องไล่ใหม่หมดเพราะว่ามันต้องใช้เป็นน้ำยาใหม่นะครับ นะประมาณนี้ ไล่ดูดีๆนะครับหรือจะให้ผมหาก็หาได้นะครับหารถได้ก็คือ ในงบนะครับเอาง่ายๆว่าผมจะหารถอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับไม่เกินนี้ นะครับก็รวมมันอย่าลืมว่า แปดหมื่น สมมติว่า แปดหมื่นห้าพัน ค่าขนส่งนะครับทุกท่านก็ดูค่าขนส่งด้วยประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ มันมันก็ร่วมแสนแล้วนะก็จะมาถึงผมนะครับ เพราะว่าบางทีรถพื้นที่มันไม่มีมันก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละภาคอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องรวมค่านั้นด้วยก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทในการหารถแต่ หนึ่งแสน บาทนั้นผมรับผิดชอบก็คือว่า ผมดูรถให้นะครับผมดูรถให้ผมคัดรถให้นะครับคัดรถให้ นะ มายังไง ต้องตามตรงปกนะครับเวลาผมคัดรถเนี่ยต้องตรงปกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับนะรับผิดชอบให้ดีกว่าท่านไปหารถเองแล้วมันโดนยำมาโดนอะไรมาอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนี้นะครับหรือมี นะถ้าอยากให้ผมหารถให้แล้วก็มาบิวให้เลยประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับคลิปนี้ ep นี้นะครับก็สำหรับคุณปู่ บี สาม นะคุณปู่ บี สาม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย